กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ซิงจียุอี
สิ่งนี้หัวใช้ครับ
ครับ ผมเฮงปังๆนะครับ เริ่มสองศูนย์สองศูนย์สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการ
ดูดวงกับขุนอัฐครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูดวงครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับ เราจะมาดูดวงว่าปีนี้เนี่ยคุณจะมีเรื่องเด่นเรื่องเฮงเรื่องปังอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่นะครับ
ครับผม
เปิดไพ่มาแล้วนะครับ เรามาดูว่าเรื่องเด่นเรื่องปังเรื่องระวังมีอะไรบ้างครับอาจารย์
เรื่องเด่นนะครับ เงินนะครับ
เงินนะครับ
อาจจะได้เงินจากการส่วนแบ่งจากการทำงานนะครับ ค่าคอมมิชชั่น
อืม
หรือว่าอาจจะมรดกตกทอดอ่า
อืม ก็คือคนที่เกิดปีมะเมียจะมีเงินเข้ามานะครับเป็นเรื่องน่ายินดีมากในยุคนี้นะครับ
<coughs> ครับผม ครับ ครับ
เรื่องเงินมาจากส่วนแบ่งในธุรกิจ ส่วนแบ่งจากกองมรดกหรือก็มีเงินเป็นลาภลอยด้วยไหมอาจารย์
ครับ อือฮึ ก็ลาภลอย ไม่ ไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่ค่อยไม่ใช่เป็นเป็นเงินส่วนแบ่งนะครับจะได้เงินจากเงินส่วนแบ่งต่างๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็เงินมรดกนะครับ
ครับ อือฮึ
เรื่องต้องระวังมีไหมอาจารย์
ก็เหมือนกันแหละครับ เวลาคุณได้เงินมาเนี่ย มีคนรู้ว่ามีเงิน เพราะฉะนั้น
ครับ
<chuckles> ระวังยืม
ยืม อ๋อ อาจจะมีคนยืมได้นะครับมาขอพึ่งพิงมีญาติเยอะเลยเป็นน้องยุ้ยเลย
ครับผม อา <chuckles>
ญาติเยอะนะฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าในส่วนของคนเกิดปีมะเมียนะครับ คนที่ทำอาชีพพนักงานประจำเงินมนุษย์เงินเดือนเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
พวกพนักงานประจำนะครับ ข้าราชการนะครับเอ่อ
ครับ
คนทั่วไปนะครับ ต้องเรียกว่าผู้ใหญ่ให้คุณ
ผู้ใหญ่ให้คุณนะครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ให้คุณ
ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์อยู่
ครับผม
ครับผม
คนปีม้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ท่าทางองอาจนะฮะ
องค์
เพราะเห็นไหมครับ มาสวยงาม กล้ามเนื้อเป็นมัดๆอ่านั่นแหละครับ
กระฉับกระเฉง ครับผม มีความกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา
ครับผม เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะให้ความเอ็นดูนะครับ
นะครับ
ให้การสนับสนุนนะครับ
แล้วในส่วนของเรื่องต้องระวังมีไหมฮะอาจารย์ สุขภาพเป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อ สุขภาพเนี่ยจริงๆอ่ะมีปัญหาไม่ ไม่น่าจะมีนะฮะ
ไม่มีอะไรนะฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าอย่าง อย่างคนเราเนี่ย เวลาเด่นมาก มันจะต้องมีคนอิจฉา
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังแล้วกันคนอิจฉานะครับ เด่นมักจะเป็นภัยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ ทำวางตัวให้เหมาะสมแล้วกัน จะได้ไม่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ครับ อาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะฮะ
โอเค ความรักนะฮะ
ความรักเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ แต่งงแต่งงานหรือเพิ่งแต่งงานนะ
ครับ
โอกาสได้ได้บุตรได้อะไรพวกนี้มีสูงมาก
อืมอาจจะมีข่าวดีที่จะมีบุตรนะครับมีลูกหลานสืบสกุลนะฮะ
ใช่นะครับ บาง แม้กระทั่งบางคนนะ
ครับ
พยายามมาหลายปี
ยังไม่สำเร็จ
ครับ ปีนี้สำหรับคนปีม้าเนี่ย
ของปีม้าเนี่ย
ครับ น่าจะ มีโอกาสแล้วครับ
แผนที่ plan จะมีลูกก็เป็นโอกาสอันดีครึ่งปีนี้นะครับเต็มที่นะครับก็คือสามารถที่จะมีเกณฑ์ที่จะมีลูกมีบุตรนะครับโอเคต่อไปครับส่วนที่เป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ โอกาสที่เขาจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่
ครับ
หรือแม้กระทั่งแตกลาย
ครับ
การทำงานใหม่ๆ
ขยายธุรกิจออกไป
ใช่ เป็นลักษณะของเขาคือลักษณะของเครือข่ายนะครับ
มี เป็นพื้นฐานเดิมแต่ว่าแตกแยก
ใช่
product ใหม่ๆออกไปเรื่อยๆหรือว่าธุรกิจใหม่ออกไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็เป็นโอกาสของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ที่จะต่อยอดธุรกิจเดิมนะครับแล้วเรื่องของการงานการเงินเป็นไงบ้างฮะดีไหมฮะ
ใช่ ครับผม การเงินอย่างที่บอกครับ การเงินก็อย่าง
ดี
อย่างอาจจะได้เงินจากส่วนแบ่งอ่า
แบ่ง หุ้นส่วน
หุ้นส่วนอะไรประมาณนั้นแหละครับ แม้กระทั่งมรดกตกทอด
มรดกทอดนะครับซึ่งก็คือก็เรื่องเงินก็ไม่น่าเป็นห่วง
ครับผม ครับผม
นะครับในส่วนของคนเกิดปีม้านะครับต่อไปนักเรียนนักศึกษาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
อ่าฮะ นักเรียนนักศึกษาเหรอฮะ
พยศ
ม้าพยศ
ตอนนี้อาจจะดื้อหน่อย
ดื้อหน่อยครับ
ก็ต้อง
ต้องกำราบนิดนึง
กำลังนิดนึงคุณครูต้องต้องใช้มาตรการในการที่จะเข้าไปควบคุมดีๆหน่อย
ครับผม คุณครู คุณครูคงควบคุมไม่ได้ ก็ต้องให้คุณแม่คุณพ่อที่บ้านนะครับเป็นคนจัดการ
คุณพ่อ ต้องอาจจะ สำหรับท่านที่มีบุตรหลานเกิดปีมะเมียปีม้าก็ต้องให้ความสอดส่องดูแลใกล้ชิดนิดนึง
ครับ อ่า ครับผม
ควบคุมกันหน่อยเพราะว่าอาจจะมีพลังงานเยอะ
อ่าฮะ <chuckles> อ่า ใช่ใช่
อาจจะ ดื้อหน่อยนะครับก็ก็นึกว่า
ดื้อดื้อ ดื้อมาก <laughs>
ก็ต้องให้ให้การดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เรียนออนไลน์คุณครูไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเราก็ต้องอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยก็แล้วต่อไปครับอาจารย์คนที่ว่างงานอยู่อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้มีคำแนะนำอะไรบ้าง
ครับผม อือฮึ อ่าฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปเนี้ยน่าจะทำให้คนมีโอกาสได้งานนะครับแล้วก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ
ครับ ครับ ครับก็
แล้วรักษางานได้นะครับ
รักษางานได้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามนะครับจะมีคลิปพิเศษที่อาจารย์จะเปิดเผยเคล็ดลับการพลิกดวงการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองเพื่อปรับพื้นฐานชีวิตปรับดวงของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็อยากขออนุญาตสรุปนะครับผู้ที่เกิดปีมะเมียนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีในส่วนของเรื่องของการเงินเงินการเงินของส่วนแบ่งจากหน่วยงานองค์กรหรือธุรกิจแม้กระทั่งเงินมรดกที่อาจจะได้รับมรดกตกทอดเข้ามาซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนปีมะเมียแต่ว่าแล้วก็ในส่วนของคนที่ทำงานประจำก็จะมีผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนค้ำจุนอบอุ้มอยู่
ครับผม
มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะครับส่วนเจ้าของธุรกิจก็จะสามารถแตกลายให้มองจากพื้นฐานธุรกิจเดิมและแตกลายขยายธุรกิจออกไปจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากขึ้นนะครับได้เงินได้ทองจากส่วนนี้เข้ามาด้วยนะครับจบลงแล้วนะครับสำหรับการดูดวงของคนเกิดปีมะเมียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงของต้นปีนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด love ให้กับกันและกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านวิกฤตไปด้วยกันวันนี้ Love สองศูนย์สองศูนย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ